สวัสดีครับ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไฟตัดหมอกครับผม เป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์ครับผม ไฟตัดหมอกก็จะซื้อมาแล้วก็ทำเองครับผม เดินสายเอง ซื้อปลั๊กซื้ออะไรมาต่อเองครับอ่ะมาเบิ้งของกันครับผมจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับอุปกรณ์ อันนี้ก็จะมีชุดสายปลั๊กครับนี่ผมประกอบเอง อันนี้ชุดใส่สวิตช์เดินไปไว้ข้างในหน้ารถใส่ฟิวไว้ตัวหนึ่งครับ อันนี้ อันนี้จะต่อไฟตรงนะครับ ตรงจากแบตเตอรี่เลยไม่ผ่านเลยข้างในรถระบบรถเลยครับ นี่จะได้สายปลั๊กอันนี้ผมซื้อมา อันนี้ก็ชุดปลั๊กกันน้ำครับ ประกอบไปแล้ว เดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นแล้วเข้าแบตแล้วก็ใส่สวิตช์เข้าไปข้างในครับ มาดูชุดไฟกันครับ อันนี้ได้ปลั๊กแล้ว นี่ไฟนี้ผมก็จะประกอบเอง นี่ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ ผมเอามาดัดแปลงใส่ตรงเนี้ยครับ ถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้ใส่แทนแล้วก็ผมก็เดินปลั๊กไปเสียบ นี่ครับ อันนี้มันไม่มีขาน็อตยึด ขอบอกภาษาอีสานด้วยครับ มันบ่มีขาน็อตยึดผมเลยเอา ดัดแปลงครับได้ อันนี้ผมสร้างมาแหละ มันบ่มีแบรนด์ดอกแบรนด์อาจจะบ่ดังมันใดครับก็หลายตังค์อยู่ครับเนี่ยหลายพันอยู่นะลองเบิ้งครับ มาติดตั้งด้วยตัวเอง นี่ตัวนี้สิเป็นฟัง ตัวนี้ฟังนี่แหละครับในฟังคนขับนี่ตัวหนึ่งฟังคนขับ ประกอบเองด้วยครับซื้อมาประกอบเอง อันนี้อีกตัวหนึ่งผมมาใส่กล้องไว้ซื้อแหละมันบ่มีกล้องมาแบบนี้หรอก นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่นี่ฟังนู่นครับที่ใส่ลักษณะนี้ใส่ไขควงพวกครีมอย่างสิแหละครับง่ายๆแจเบอร์สิบอย่างสิครับอ่ะมาเบิ่งวิธีการถอดกันครับนะครับเอามาถอดน็อตกันครับถอดน็อตตัวนี้ออกน็อตข้างในนี่ออกครับเบอร์สิบแล้วก็ไขควงครับ ประมาณใส่สองตัวนี่แหละครับ ทีนี้ น็อตหลังอยู่นี่ตัวหนึ่งถอด เป็นกิ๊บล็อก กิ๊บล็อกแล้วก็ เป็นพลาสติกอะครับน็อตพลาสติก ที่เป็นยังเสีย ตรงเสียครับ พลาสติก ตัวนี้ไขควงมันขันไม่ได้ครับมันติดยางมันติดล้อเขาก็ใส่ แจเบอร์สิบครับมันจะมีตัวล่างอีกตัวหนึ่งครับยึดได้เนี่ยเบอร์สิบตัวนี้ง้างตัวนี้ออกมาครับเนี่ยง้างออกมา แล้วก็ดันกิ๊บตัวนั้นออกไปครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ้ง ก็ใต้ท้อง นี่ครับ เดี๋ยวถอดถอดตัวล่างนี่ออกออกแล้วก็ดัน ครับมันก็ง้างตัวนี้ออกมา นะครับง้างออกมา ง้างออกมาแล้วก็มือล่วงเข้าไปหา ตัวที่ว่ามันล็อกอยู่ครับ ขาล็อกโคมไฟครับ ต้องเอาไฟสายหาไฟสายมาซองก่อนครับ ไม่เห็นไฟฉายมาซอง ไม่เห็นหง มีน็อตพร้อม เขาขันน็อตพร้อมเนื้อล้นนะ เขาขันน็อตพร้อมครับ เห็นละมีน็อตพร้อมสองตัว มีน็อตเบอร์สิบ เดี๋ยวฮะ ออกมาแล้วครับตัวนึง สอง กดยากดูครับติดหลอด ออกนะ โอเคออกแล้วครับ โอ้กระเป๋าเงินกัดหล่น ว่าแม่กระเป๋าเงินเงินหล่นพร้อม นี่ครับออกมาแล้ว นี่ครับออกมาแล้วครับ ติดกันชนปะ อันนี้ติดกันชนเลยนะ ออกแล้ว เดี๋ยวขอถอดปลั๊กไฟกัน มีปลั๊กไฟอยู่นี่ ออกแล้ว โอ้ออกยากแล้วเนาะบัดนะ โอ้ยมองออกเลย ติดกันชน ถอดแล้วครับ อันนี้มันบ่ลมเอาออกมาได้ต้องเอากันชนนี่ลงครับ งานสร้างสุรินทร์เลย <laughs> ครับเขาขยับ ขยับกันชนแล้วครับเนี่ย คลายน็อตออก เนี่ยพวกน็อตพวกอย่างผมถอดออกหมดแล้ว ง้างให้มันลงมาผมเอาน็อตเหลือไว้อันละข้างละตัว ครับแล้วก็เอาออกได้ปะเนี่ย นี่ นะครับออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ของเดิม นี่ครับรุ่นปีสองพันสิบสี่ สิบห้าครับมันจะเป็นไฟเดย์ไลท์อย่างสี่ นี่แยกถอดออกมาแล้ว เอาใส่โค้มไม้เข้าไปเดี๋ยว รอมึงมันจะได้กันปะ มันโค้มคนละแบบนะครับคล้ายๆกัน เนี่ย อันนี้มันมีน็อตล็อก ตัวตรงผมมันสุบเขาเลยเลย เดี๋ยวลองเบิ้งครับ ลองเบิ้งสิใส่ได้บ่ มาที่ติดตูดครับ ติดตูดข้างหลัง เห็นปะ มาที่ติดตูดข้างหลัง นี่ครับ ติดตูดข้างหลังต้องได้เจาะ ต้องได้เจาะโค้มตัวนั้นออก เพราะว่ามันไม่ได้ตรงรุ่นครับใส่ไม่ได้ ไม่ได้ตรงรุ่นครับต้องได้เจาะปาดโค้มข้างหลังออกน้อยนึง ปาดให้มันหลบไอ ตัวตูดไอ ไฟ แอล อี ดี นะครับเนี่ย ปาดปาดปาดช่องนี้ออกเลยครับตัดออกเลย โอเค เดี๋ยวหาไอ้ใบเลื่อยมาตัดกันครับ นี่ครับอุ้ยโทษ นี่ครับภาคที่ใส่ใบเลื่อยครับ ใบเลื่อยปาดตรงนี้เลยนะครับปาดเนี่ยออกปาดโค้งข้างในเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใส่แล้วเขาปาดออกให้มันรวม ให้มันรวมตูดไอ ตัวไฟ แอล อี ดี เอโปรเจคเตอร์เขาครับ ตูดมันไงเขาปาดออกเลยครับเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ได้ใส่แล้ว มาลุยเลยครับ มืดไม่เห็นไฟ ดัดแปลง พอเห็นหงปะ ผมไฟสายซอง เนี่ยตัดนี่ออกครับ ตัดได้เลยครับ ไม่ต้องย่านห้างครับ รถเขาเอง เนี่ยครับตัดได้เลย ตัดออกจากน้อย มันติดอยู่น้อยนึง เพราะมันเป็นพลาสติก เดี๋ยวขอตัดดีๆก่อนครับผม นี่ครับเราก็ต้องปาด ปาดข้างในนั้นออกด้วยครับผม ไม่งั้นมันจะไม่หลวมตูดไอ้นี่ครับ นะครับต้องปาดปาดแต่งเอาไปทาบปาดแต่งให้ได้ครับ อ่ะเรามาใส่กันครับ อันนี้ปาดใกล้เคียงแล้วครับน่าจะได้แล้วแหละ มาเรามาใส่กัน เดี๋ยวจะลองใส่ดู มันจะมืดหน่อยครับเพราะว่าไอ้นี่มันบังแสงไฟมันเข้าไม่ถึง อ่ะ ข้าวๆเบิ้งเนาะ อาทิตย์ พอรู้อยู่ดอกครับอันนี้เขาก็ยัดสายไฟเข้าไปข้างใน ครับยัดไปไว้ก่อน แล้วก็เดินสายไฟอันนั้นที่หลังครับ ยัดสายไฟไปไว้ข้างในก่อนเขาก็เสร็จทำความสะอาดแถวนี้ที่เขาตัดครับ นะฮะก็จัดให้มันเข้าล็อกดีๆเข้าล็อกดีๆกาว่าได้แล้วเขากดเข้าไปเลยครับ ครับกดเข้าไปเลยมันสิเข้าล็อกของมัน นี่ครับมันก็สิเข้าล็อกประมาณนี้ นี่ ว่ามันเข้าสุดบ่ มันต้องเอามือล้วงเข้าไปเบื้องข้างในครับ ไปดึงให้มันเข้าล็อกให้สุด ยากอยู่ ถือว่ายากเติบอยู่ ต้องปาดมันต้องปาดไอ้เบ้าหลบตูดไอ้ โคมโปรเจคเตอร์ครับ นี่ครับเราใส่ได้สองฝั่งแล้ว ฝั่งนี้ก็ใส่แล้ว ฝั่งนี้ก็ใส่แล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินสายครับ เนี่ยเราต้องถอดเอ่อ กระจังหน้านี้ออกถอดแล้ว แล้วก็จะร้อยสายครับสายที่เราทำไว้ นี่ครับ สายที่เราทำไว้เนี่ยก็จะเดิน เดินตามของเดิมเขาเนี่ยครับ เนี่ยเดินลงไปเสียบปลั๊กแล้วก็เดินวิ่งมาตามเนี่ยครับ วิ่งมาตามเนี่ยก็ไปโผล่ตรงนี้ครับก็ที่เหลือก็วิ่งเข้าข้างใน ครับพอแง่โคออกฟังนี่แล้วมันก็แก้ เทปเขาออก แล้วก็ย้อนลงไปเสียบปลั๊กฝั่งนั้นครับ ครับประมาณนี้ ก็ได้แล้วพอเขามานี่แล้วโผล่มานี่แล้วอันนี้เขาย้อนลงไปครับ ย้อนลงไปเราก็ ย้อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ไปเสียบกับไฟเขา มาครับมันหมดเสียบฝั่งนี้ฝั่งนู้นผมต่อแล้วเสียบแล้ว หมดฝั่งนี้ครับ เอ้ยโดนกล้อง ครับเสียบเรียบร้อย เสียบเรียบร้อยแล้วครับ เสียบเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเฮ็ดยากอยู่ครับ เฮ็ดยากอยู่ นะครับว่าเสียบปลั๊ก เสียบแก๊สเรียบร้อยข้างใน ข้างบนมันก็ต่อ ต่อสายนี่ชั่วคราวต่อรองเทสเทสมันก่อนครับ นี่ตัวจะขัวแบตเตอรี่เลยตรงเลย นี่สายสายมันก็สิมานี่ครับเนี่ย นี่สายมันก็สิตามมานี่ผมก็เสียบสวิตช์ไว้นี่ครับ สวิตช์ตัวนี้ผมจะไปติดไว้ในรถนี่ ผมจะใส่ฟิวไว้ตัวหนึ่ง ฟิวกัน เดี๋ยวมันช็อตมันยังครับฟิว มาครับเรามาลองกันเปิดเบื้องล่างที่ติดบ่ เดี๋ยวให้รถเพิ่นไปก่อน มีรถคันหนึ่งแล่นมา ป้ายแดง นี่ครับไฟ หาลองเปิด นี่สวิตช์ หนึ่งสอง ติดแล้วครับ ฝั่งนี้ติด ฝั่งนี้ติดครับโอ้ไฟตัดหมอก แต่ว่ามันรู้สึกว่าสิเบี้ยวๆครับ แสงมัน อ่ะ แสงมันเบี้ยวอยู่ แสดงว่าผมติดเอียง ผมติดโคมมันเอียง แสงบ่ได้เลยบ่ได้ระดับเลย แสงไปทั่วเลยครับ <laughs> โอเคแสงน่าที่ ระดับหนึ่งอยู่ครับ หรือว่าไอ้กันชนนี่มันบังแสง กันชนผมยังไม่ได้ยกขึ้นเลยครับ ว่ากันชนมันตกอยู่ ผมถอดออกเนี่ยผมถอดน็อตออกคลายน็อตออกขยับลงหน่อยนึงเพราะว่ามันมันเอาโคมออกมาได้ ฝั่งนี้ตกต่ำคักครับ ฝั่งนี้ต่ำคักเลย นี่แล้วเนี่ยมันปรับบ่ได้โคมมันปรับบ่ได้ นี่ ผมต้องเฮ็ดตัวยึดเดี๋ยวผมเฮ็ดตัวยึดนี่ไหมครับให้มันปรับขึ้นลงได้ ผมรู้แล้วว่าใส่ใส่แบบนี้แล้ว อาจเฮ็ดตัวยึดไหม ครับ เฮ็ดตัวยึดให้มันปรับขึ้นลงได้ครับ มึงแสงมันด้วยพุ่นอ่ะ ไปทั่วที่ทั่วแดนเลย <laughs> ว่าเลยว่า โอ้ อ๋อมือใหม่ครับ ต้องลองฝึกเพชรเบิ้ง เดี๋ยวผมจะถอดผมจะถอดโค้งออกมาเฮ็ดตัวยึดใหม่ แต่ผมรู้แล้วละว่ามันยึดได้แล้ว โอเคแต่ว่ามันเบี้ยวแต่ข้างนี้เกือบได้อยู่ ข้างซ้ายนี่เกือบตรงครับเห็นปะเกือบได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวขอแก้ไขก่อนครับผม ครับเนี่ยต้องได้ถอดกันชนออกครับ เพราะว่ามันไฟมันปรับไม่ได้ นี่ครับ ใส่แล้วมันปรับมันปรับไฟไม่ได้แต่ผม เวลาใช้สว่านเจาะหรือใช้อะไรนะมันจะปรับยากถอดยาก ผมจะถอดกันชนนี้ออก ถอดกันชนเหล็กออกไว้สัก เสร็จค่อยใส่ครับทำไฟให้เสร็จก่อนค่อยใส่ นี่ครับเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม ดัดแปลงครับ นี่ครับ นี่ครับผมดัดแปลงอันนี้หลอดโปรเจคเตอร์ครับ โคมโปรเจคเตอร์มาใส่ครับดัดแปลง ตัวนี้ก็เป็นเอกของมันครับ รุ่นบล็อกเดียวกัน แต่ว่าไอตัวขอบตัวแหวนตัวเนี้ยครับ ถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ยมันดูห่างๆยังไงไม่รู้ข้างในผมเอาสายยางใส่รัดนั่นนะผมไม่อยาก ไอ้ตรงรุ่นมันไม่มีมันหายาก ผมว่าจะเอายิงซิลิโคนเก็บผมก็เลยแบบไม่เก็บครับ เอาสายสายยาง กันน้ำกันฝุ่นไว้เฉยๆครับเนี่ย ยัดยัดเข้าไปเฉยๆไม่รู้จะกันได้หรือเปล่าไม่รู้ ครับไอ้ขอบขอบเนี่ยครับวงกลมเนี่ยอันนี้ผมไปแถวตลาดมินครับ ไปซื้อ ของเก่าร้านไอ้อันนี้ของรถตู้ ขอบเนี่ยครับมันใกล้เคียง เกือบได้ เขาว่าภาษาอีสาน นะครับมันเกือบได้ก็เลยเอาของรถตู้มาใส่ครับนะ ยัดเข่าพอดีเลย ผมยัดมันหลุดผมก็เลยใส่สกรูไว้ของรถตู้ที่มีขายึดสามขาครับยัดเข้าไปแล้วมันสิล็อก ว่าของผมบ่มีตัวล็อกผมก็เลยใส่สกรูไว้ตัวนึงที่เหลือตัดออกครับ ยัดไว้อันนี้แค่ประคองยิงสกรูไว้ นี่ครับยิงน็อตไว้น็อตสเตนเลส นี่ครับโปรเจคเตอร์เดี๋ยวสิลองให้เบิ้งครับ ทั้งสองข้างครับเฮ็ดเรียบร้อยคือกันคล้ายๆกัน นี่ครับ เดี๋ยวสิลองเปิดไฟให้เบิ้ง นี่ครับสวิตช์ผมก็เดินเรียบร้อย สวิตช์ผมเดินเอาไฟมาจากแบตเตอรี่ครับต่อตรงมาสวิตช์ผมมามาไว้นี่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับสวิตช์โยก สวิตช์เครื่องบิน นี่ครับ ตัวนี้ก็บ่แน่นเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคอยู่ พอได้ระดับหนึ่ง ที่จริงสวิตช์แบบนี้มันต้องเจาะใส่ครับเจาะใส่พวกสีว่าจัง เนี่ยเจาะเป็นหูกลมๆเจาะใส่จังซี่ก็ได้ เจาะแล้วก็เอาแง่ตัวนี้ออกมาแล้วก็น็อตล็อกไว้ข้างนอกนะครับแต่ว่าผมเอามายัดใส่หูนี่เกาเกาในไว้ก่อน หายังมาล็อกให้มันแน่นๆก็โอเคอยู่ เพราะมันไม่ได้ใส่ตลอดครับ เอาผมสิลองเปิดไฟให้เบิ่งครับเนี่ย อันนี้ผนังหนุนด้านนู้น เอาผมสิลองเปิดให้เบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวมีรถมา มีรถเพิ่นแล่นมาคันนึงอยู่ รถมันไปก่อน ปาจิโร่สปอร์ตผู้ใดเพิ่นแล่นมาของไอ้นักศึกษาครับ เขามาเรียนไปบล็อกคอร์สเรียนพิเศษวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์อย่างเสียครับเขามาเรียนพิเศษโอ้รถหลายคัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนี่ยครับใต้ท้องนะ นะครับเดินมาจากฝั่งโน้นออกมาลอยมานี่เข้ามานี่เอามาขึ้นไปนี่ข้างบนนี่ครับ นะครับใส่เฟกใส่อย่างเรียบร้อย นี่ครับเราก็จะเปิดเปิดตัวนี้ไฟก็จะออกไปนู่นครับ อ่ะลองเปิดเบิ้งครับผม ปึ๊บนี่ขึ้นแล้วครับ นู่นไฟ โอเควะระดับหนึ่ง นี่ครับ มันจะเป็นโปรเจคเตอร์มันที่ตัด ออกแบบนี้ครับผมเฮ็ดได้ปรับได้ประมาณนี้แหละโอเคแล้ว ต้องเบิ้งตอนกลางคืนครับว่าที่สว่างขนาดไหนนี่ครับ แสงโอเคอยู่ด้วยเนี่ย นี่ครับสองฝั่งเลย นี่ นี่ครับแสงมันก็ได้ประมาณนี้นี่ ยาวไปนู่น ใส่ผนังนู่นก็อยู่แถวๆประมาณนี้ ครับ ต้องเปิดต้องเบิ้งตอนกลางคืนครับมันที่ แจ้งขนาดไหนเดี๋ยวให้มันมืดก่อนครับเดี๋ยวผมที่ ไปเปิดในเบิ้งอีกรอบนึง อันนี้แค่กลางกลางเว้นอยู่ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ครับก็มืดแล้วครับ จะมาลองไฟกันให้ดูครับ ในรถจอดมีไฟสว่างนี่ก็มันก็มีแสงสว่างเยอะอยู่นะ ถือว่าระดับหนึ่งอยู่ แต่ถ้าเราเปิดไฟมันก็นั่นเป็นอยู่ที่จอดรถ นี่ครับรถเด็กหงอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบทุ่มแล้วครับ เพราะเขาเปิดไฟตามไอ้ที่จอดรถมันแสงสว่างก็จะเยอะหน่อย แต่ก็พอได้อยู่ครับ มืดอยู่พอมืดอยู่ มาเอามาเปิดกันนะครับ เปิดกันก็สิมืดๆเนี่ยบ่ว่ากันเนาะครับนี่สวิตช์สวิตช์นี่นี่สวิตช์ไฟตัดหมอกเดี๋ยวผมเดินเฮ็ดไม้นี่ครับเนี่ยเราจะเปิดซ่องไปตรงนู้นนี่โอเคเอาเปิดปั๊บนี่ครับแสงไฟเป็นไงเห็นนะนี่ครับโอ้โคตรแจ้งเลยแจ้งนี่นะครับบ่แม่นธรรมดาเด้นะแจ้งสัตว์โพดแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ในฟิล์มมันสิขนาดใดโอ้แจ้งแท้วะนี่ครับเบิ่งอยู่ในฟิล์มขนาดเบิ่งในฟิล์มมันชัดเลยอะครับคุณอะแจ้งอีหลีเด้บ่แจ้งธรรมดาเด้ครับเนี่ยความชัดของมันอะสุดยอดแท้วะเนี่ยครับเนี่ยครับเบิ่งแสงมันครับล้ำแสงมันยิงออกมาเห็นปะเนี่ยชัดแจ๋วเลยผมว่าได้เปิดไฟข้างบนด้วยนะข้างบนนี่เป็นซีนอนครับไฟสูงไอไฟต่ำไฟต่ำเป็นซีนอนอันนี้ไฟตัดหมอกได้ครับเนี่ยเห็นปะซัดอีหลีวะเดี๋ยวผมสิลองสิปิดปิดเอามือปิดลองเอามือปิดไฟนี่เบิ้งนะครับมันก็จะได้ข้างเดียวด้วยนะนี่สองข้างนี่ข้างเดียวนี่สองข้างแกล้งแกล้งพูดสุดยอดแท้วะนี่ครับชัดแจ๋วจะจะเลยครับไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยวผมสิลองปิดเนี่ยปิดข้างบนปิดนี่ปิดแล้วปิดแล้วมือตึ๊บเบื้องในนี่ก็เนี่ยมันสิประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสิเปิดไฟหน้าน้ำนี่ครับเปิดซีนอนไหนเบิ้งเพราะว่าผมไม่ได้เสียบกุญแจมันสิห้องสิละเปิดผมเปิดไฟเลยนะครับอันนี้ไฟซีนอนธรรมดาซีนอนมันก็บ่ธรรมดาเด้ครับ <laughs> ถือว่าธรรมดาแต่ว่ามันบ่ธรรมดาครับสว่างโลดเลยนี่นี่ไฟซีนอนครับนี่ครับนี่ไฟต่ำเปิดไฟต่ำครับ ครับนี่ตัวนี้ไฟต่ำตัวน้ำเงินนี่ไฟรี นี่ครับ นี่คือไฟเปิดไฟต่ำผม นี่ซีนอนเดี๋ยวผมจะเปิดสองอย่างเลย เดี๋ยวสิเปิดไฟตัดหมอกพร้อมมาเนี่ย เบื้องแสงไฟตัดหมอกมันจะเป็นยังไง ทั้งตัดหมอกทั้งไฟต่ำ นี่ครับ นี่ ถือว่าแจ้งอยู่แจ้งโพด เพราะว่าผมไม่ได้เสียบกุญแจผมไป นี่ไว้เปิดไฟไว้มันที่ห้องสิละเอาเปิดตัดหมอกน้ำนี่ นี่ด้าตัดตัดหมอกเบิ่งอยู่นู่น ปั๊บพูดนะครับเพิ่มอีก เพิ่มแสงเข้าไปอีก นี่ครับเปิดสองอย่างเลย ทั้งตัดหมอกทั้ง ไฟต่ำครับ ได้แสงประมาณนี้ นี่ครับแสงมันก็ชัดแจ๋ว ไม่ต้องพูดถึงเลยสว่างอีหลี นี้ ไอ้เพื่อนยากมาให้กำลังใจครับ มาให้กำลังใจเฮ้ยพ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยังก็สิว่าตัว ครับมายืนเบิ่งอยู่ใกล้ผมนี่แหละนี่ครับ เนี่ยไฟต่ำไฟสูงไอ้ไฟสูงไฟต่ำครับ เนี่ยเปิดไฟต่ำไฟสูงบ่ได้เปิดไฟสูงผมใส่หลอดเดิมอยู่ครับ เป็นหลอดไฮโดรเจนหลอดหลอดเดิมอยู่ นะครับหลอดเดิมโรงงานไฟสูง เดี๋ยวผมผมจะลองตบไฟสูงเบิ่งไฟสูงไม่ต้องลองนะครับเพราะว่ามันเป็นหลอดเก่าอยู่แบบเก่า ผมเปลี่ยนแต่ไฟหน้านี่นี่ครับ ไฟต่ำนี่ผมเปลี่ยนเป็นซีนอนครับเนี่ยตัวนี้บนเห็นป่ะนี่ นี่ผมเอามือปิดเบิ่งนี่ นี่ปิดไฟซีนอนปิดไฟต่ำ ไฟตัดหมอกก็ยังสว่างอยู่ ครับเนี่ย มันสิเป็นเส้น cut off แบบตัว Z นะครับมาปุ๊บ เป็นตัว Z เลย นะครับแสงออกจากตัวนี้ นี่ผมใส่ขอบไหม คุ้มค่าครับ คุ้มค่าเงินที่เสียไปเยอะอันนี้ผมต่อเอง นะครับ อันนี้ก็สร้างมาก็ประมาณสามสามพันกว่าบาท หลอดไฟอะครับไอ้โคมนะครับ โปรเจคเตอร์ สามพันกว่าแล้วผมไปซื้อพวกปลั๊กไฟกันน้ำพวกสายไฟมาเดินเองครับ นั้นบริบวกค่าแรงอันนั้นประมาณหกหกร้อยกว่าบาทพวกปลั๊กพวกสาย ครับบริบวกค่าแรงเจ้าของเพราะว่ารถเจ้าของเอง ครับเนี่ยก็รวมๆแล้วก็ประมาณบ่ถึงสี่พันครับ นะครับ ประมาณสามพันแปด นะครับ อันนั้นมันเอ่อหลอดหลอดมันสามพันสอง สามพันสอง สามพันสองก็บวกบวกอันนั้นอีกหกร้อย ครับเป็นสามพันแปด เนี่ยประมาณนี้สามพันแปดได้ประมาณนี้ครับ ผมว่าโอเคอยู่ดิ สว่างโล่เพื่อนเลย <laughs> ครับ สว่างโพดพูดนะ ภูมิใจอยู่ครับ ได้สว่างขนาดนี้ ผมปิดปิดไฟต่ำนี่ครับปิดไฟต่ำมีแต่เปิดแต่ไฟตัดหมอกครับนะ ไฟตัดหมอกมันสิประมาณนี้ ครับทดสอบไฟเรียบร้อยก็โอเค ได้ระดับหนึ่ง ถือว่าสว่างมากครับ ไม่เสียเงินที่ลงทุนไปครับ นี่สว่าง สุดยอดเลย อ่ะ ฝาก ผลงานไว้ครับผม เนี่ย ก็ได้สวยงามระดับหนึ่ง ขี่กลางค่ำกลางคืนเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับแสงพอเหลือ ปูนยิงไปไกลพร้อมเลยครับรถคันนี้อยู่จอดบังซื้อ ปูนระยะไปประมาณ ได้อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบเมตรสี่สิบเมตรอะถึง ครับ ถ้าปรับขึ้นสูงอีกก็พูนอะได้ไกลแสงไกลเติบ น่าจะมีห้าสิบหกสิบเมตร ครับถึงพูนแล้วคุณ ถึงไกลๆพูนถ้าปรับปรับไฟขึ้นอีกมันก็จะไปได้ไกลอีกครับ อ่ะ จบการรีวิว ติดต่อไฟครับผม ปิด เรียบร้อย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ